เพราะผมไม่สนใจหรอกไอ้ตรง เนี่ยอ่า
สวัสดีครับไคโตวันใจครับ
อืมไฟต์นี้ไคโตะซ้อมมากี่วันซ้อม
ส่งเงินเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
อยู่ที่ไทยแลนด์ครับ
อ่า อยู่ที่ค่ายเดชรัตน์
ใช่ครับ
อาจารย์สุรัตน์ใช่ไหม
ใช่
ใครเป็นคู่บ้างคู่ซ้อมให้ไคโตะไฟต์นี้
อ่าเซาโตอ่ากาตูเร
อ่า ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้ไคโตะอายุเท่าไหร่อายุ
ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
เบอร์หกสิบเอ็ดครับ
อืมเรามวยสไตล์อะไรครับ มวยใคร
อ่ามวยมวยเก่ากับอ่า
หมัด
มวยหมัด
อ่าไฟต์นี้มาเจอชัชชัยไคโตะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไฟต์แรกเลยเนาะ
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยชัชชัยมาปะได้ดูไหมเขามวยสไตล์อะไรมวยสไตล์
ฝีมือครับมวยมวยไทย
อ่าวัน วันนี้ไคโตะวางเกมวางแผนยังไง ต่อยแบบไง ตามสไตล์ไคโตะเลย อืม ล่าสุดไคโตะต่อยไว้ที่เมืองไทยนี้ใช่ไหมวันนั้นเจอกับ
ปะปะตัง
อืม เป็นไงวันนั้น
ใช่ครับ
แพ้คะแนนไป วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่เวท
ใช่ครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดแต่วันนี้มาต่อยร้อยยี่สาม
ใช่ครับ
คิดว่าเช้านี้ไปสอบหนักไคโตะมาเกินหรือมาขาดคิดว่าน้ำหนักเกินหรือขาด
是嗯
เกินไหมคิดว่าเกินไหม
คือ
มาเกินเนาะคือเหมือนมาวิ่ง อืมร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงอ้าวไคโตะคุมมาประมาณกี่กิโล คุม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 
คุมน้ำหนัก
โล
อ่า
อ่าประมาณสี่โลครับ
สี่โลได้อ้าวไคโตะฝากเชิญชวนแฟนคลับไคโตะหน่อย
สวัสดีครับไคโตวันใจครับวันนี้วันนี้ผมชนะครับ
เต็มที่แน่นอนด้วยเนาะ
เต็มที่ครับ
โอเค ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับเป็นครับ
บ้างวันนี้เคยโตะซ้อมซ้อมอยู่ไหนซ้อมอยู่ไหน
ส่งอยู่เด
เดรัสกี่วันกี่วัน
อ่าสองสองอาทิตย์
หลายวันนะ สองสามอาทิตย์นะ
สองอาทิตย์
พี่กัดอะไรร้อยยี่สามวันนี้ร้อยยี่สามใช่ไหม
ใช่ครับ
มาขาดไปเล็กน้อย ร่างกายดีไหมร่างกายดีไหม
น่าจะดีครับ
เห็นชัดชัยยังชัดชัยเป็นไงเป็นมวยยังไง
ฝีมือนะไม่ไม่ใส่
ฝีมือ แล้วใครโตเป็นมวยไง
มวยเก่ากับ
เขา
มวยหมัด
วันนี้สูงเขาสูงกว่าเราไหมเขาสูงกว่าเขาสูงกว่าไหม
สองสองกว่า
แต่ว่าแก้เกม แก้เกมมาเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีปัญหานะอืมอายุเท่าไหร่ปีนี้
อีกสิบสี่ครับ
หยุดโควิดไปกี่ปีสองปีโควิดอะอยู่ที่เจแปน
ใช่สองปี
สองปีนะ ร่างกายไม่มีปัญหาอยู่ที่บ้าน
ไม่มีปัญหา
วิ่งทุกวันวิ่งวิ่ง
วิ่งเยอะๆนะ
อืมน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบนะ
หกสิบเอ็ด
ผลงานล่าสุดวันนั้นชกว่ากับใครที่เนี่ยกับใครวันนั้นอีก
เดือนสามแพ้พาตอน
อ๋อโอเค วันนี้เอาใหม่นะ อ่ะ say hello for Japan
อ่ 一生懸命頑張ります。応援よろしくお願いします。
อ่ะพี่หลวงเป็นไงบ้างวันนี้คิดว่า เจอมวยกันเองนี่เอ้ยไม่ใช่กันเอง
ดูว่าเขาน่าจะโดนไม่ได้
อ๋อ
น่าจะไม่มีปัญหา
เอาสนุกโอ
สนุกสนุกครับ
โอเคครับเอาไปชั่งน้ำหนักเลยไปไปไปมาครับผมไป
เอ้ย
ครับ ก็พบจะใช้ยาด้านพลังงานครับ
อ่า ไฟต์นี้ซ้อมกี่วัน ซ้อม
ร้อยยี่สิบสาม
อืมแล้วใครเป็นผู้ซ้อมผู้ซ้อมให้เราอะผู้ซ้อม
ครับ
มีใครบ้าง ใครบ้าง
ได้ครับ
อืม
ได้มาครับ
ซ้อมอยู่ที่สารคามอืมซ้อมร่างกายตัวนี้เป็นไง ร่างกาย สมบูรณ์ แข็งแรง
เป็นนังหนักใจครับ
อ่าอืม
แน่นอนครับ
วันนี้ลดกี่ลดเท่าไหร่ลดกี่ปอนด์ลดน้ำหนัก
ที่หนึ่งครับ
หนึ่งปอนด์
ครับ
เออไม่มีปัญหา
ครับ
แข็งแรง แข็งแรงเนาะ
มาครับ
อืม วันนี้เจอไคโตะ วันนี้เจอไคโตะใช่ไหม
รู้ครับ
เออเต็มที่
ได้ครับ
อืม
ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่า ให้เพื่อนเชียร์หน่อย
ก็ ก็ฝากด้วยครับจริงครับยังใจครับแน่นอนครับ
อืม เต็มที่แน่นอน
ครับ
วิน
เฮ้ยครับ
โอเค ขอบคุณครับครับผม
ครับครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึง